สวัสดีครับ คลิปนี้กลับมาพบกันตามสัญญา ที่ผมจะนำ Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล ในอดีต มาวางเทียบกับ Mercedes-Benz SLS ของยุคปัจจุบัน ดีไซน์หลายส่วนนะครับที่มีกลิ่นอายมาจาก สามร้อย เอส แอล ถ่ายทอดมาสู่ SLS อย่างภายนอกเนี่ยกระจังหน้าก็เป็นส่วนที่ชัดเจนรวมถึงโหนกแก้มด้านข้างนะครับ เส้นสายที่ต่อเนื่องจากด้านหน้ารถยาวพาดมาจนถึงด้านหลังรถก็มีเช่นเดียวกันใน SLS โดยเฉพาะรูปแบบการเปิดประตูแบบปีกนกหรือว่า Gullwing เนี่ยอันนี้เป็นส่วนที่ชัดเจนที่สุดครับ แต่รูปแบบการเปิดฝากระโปรงเนี่ยอาจจะแตกต่างไปจากยกขึ้นไปด้านหน้าตัวรถกลายเป็นยกไปด้านหลังเหมือนปกติทั่วไป การดีไซน์ภายในที่แนวคิดการออกแบบได้รับอิทธิพลจากห้องควบคุมของนักบิน ผลที่ได้เวลาเรามองก็เปรียบเสมือนห้องควบคุมเครื่องบินในยุคเก่ากับห้องควบคุมนักบินที่ทันสมัยในยุคปัจจุบันครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็แตกต่างกันชัดเจนนะครับ จากเดิมที่เป็นเครื่องยนต์ หก สูบแถวเรียงเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ วี แปด ซึ่งเครื่องยนต์ หก สูบแถวเรียงเนี่ยก็จะมี balance ที่ดีกว่าเครื่องยนต์เดินเรียบกว่า แต่ก็มีข้อเสียคือ ซี จี เนี่ยจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยจะสูงกว่าเครื่องยนต์ วี แปด ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาที่ง่ายกว่า ส่วนเทคโนโลยีนั้นแน่นอนครับว่าห่างกันหลายสิบปี นวัตกรรมต่างๆก็ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันชัดเจน ซึ่งทั้งกำลังม้าและแรงบิดเนี่ยของ SLS เนี่ยถือว่ามีสูงมากเลยนะครับ ครับสำหรับรถคู่นี้ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหลานกับรุ่นคุณปู่ ที่ถ่ายทอดตำนานความสำเร็จจากอดีตมาสู่ยุคปัจจุบัน โดยเปิดตัวห่างกันเกือบ ห้าสิบห้า ปี และก็ไม่รู้นะครับว่า รถของ Mercedes-Benz ในอนาคตเนี่ยจะมีการเปิดตัวรถที่ถ่ายทอดตำนานปีกนกนี้อีกต่อไปหรือไม่ ซึ่งปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยรถซูเปอร์คาร์ของ Mercedes ก็จะเป็น Mercedes AMG จี ที อาร์ นะครับ แต่ประตูเนี่ยไม่ได้เปิดแบบปีกนกเหมือน SLS แล้ว ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ